สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะเจอกันเช้าวันใหม่นะคะวันนี้ทุกท่านคงจะมีความสุขกันดีนะคะเช้าวันนี้พระวจนะที่มาถึงเรานะคะพี่น้องที่รักคะจะเป็นพระวจนะสดุดีบทที่126ค่ะสดุดีบทที่126นะคะพี่น้องคะจะอ่านตั้งแต่ข้อที่2และข้อที่3ด้วยกันนะคะปากของเราได้หัวเราะเต็มที่และลิ้นของเราได้เปล่งเสียงโห่ร้องอย่างชื่นบาน แล้วเขาได้พูดกันท่ามกลางประชาชาติว่า พระเจ้าทรงกระทำการ มโหฬารให้เขา พระเจ้าทรงกระทำการ มโหฬารให้เรา เรามีความยินดี ขอบคุณพระเจ้านะคะ keyword วันนี้นะคะคำที่สำคัญในวันนี้ก็คือคำว่ามโหฬารค่ะมโหฬารนี่เป็นคำที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะเพราะความหมายของมันก็คือยิ่งใหญ่นะคะก้าวไกลนะคะแล้วก็มหัศจรรย์นะคะนั่นก็คือในพระคำบอกกับเราว่าปากของเราเราได้หัวเราะอย่างเต็มที่ลิ้นของเราได้เปล่งเสียงโห่ร้องอย่างชื่นบานนะคะเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำงานท่ามกลางเราท่ามกลางประชาชาติของเราพระเจ้าทรงกระทำการที่เราเรียกว่า มโหฬารพี่น้องพูดพร้อมกันนะคะมโหฬาร มโหฬารเพราะว่าพระองค์กระทำการมโหฬารซึ่งมันใหญ่มากมันยิ่งกว่ายิ่งใหญ่มันยิ่งกว่าใหญ่โตมันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคำว่ามโหฬารเนี่ยมันเป็นคำที่เรียกว่ากินใจหมอเช้านี้มากๆเลยนะคะแล้วเราจึงมีความชื่นชมยินดีเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่ได้ทำการเล็กๆค่ะพี่น้องพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำการใหญ่ในชีวิตของเราและพระเจ้าจะใช้ชีวิตของเรานะคะซึ่งเป็นภาชนะของพระองค์เนี่ยในการที่จะทำการใหญ่นั้นด้วยกันกับพระองค์ค่ะนั่นก็คือมันทำให้พระวจนะนี้กลับมาสู่ใจของเรานะคะพี่น้องเพราะพระองค์เนี่ยจะทำให้เราได้ชื่นชมยินดีปากของเราก็จะหัวเราะอย่างเต็มที่ด้วยความชื่นชมยินดีอย่างมีความสุขลิ้นของเราจะโห่ร้องอย่างชื่นบานนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะเรารู้ว่าพระองค์นะคะทำงานท่ามกลางประชาชาติ พระเจ้ากระทำการ มโหฬารนะคะวันนี้คำนี้สำหรับพี่น้องเลยนะคะคือพระเจ้าทำการใหญ่ค่ะพี่น้องไม่ได้ทำการเล็กๆนะคะพี่น้องจะต้องคิดใหญ่ฝันใหญ่แล้วก็ทำการเริ่มต้นเล็กๆแล้วก็มันจะใหญ่นะคะนั่นก็คือการใหญ่มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กนั่นก็คือสิ่งที่เราจะเชื่อในใจของเราก่อนนะคะแต่สิ่งที่พระองค์ได้วางแผนในชีวิตของเราแล้วนั่นก็คือการงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราจะเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้เปลี่ยนแปลงประเทศไทยเปลี่ยนแปลงภาคเหนือของเราคนทั้งภูเขาจะกลับเข้ามารับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเขาจะเป็นผู้ที่เป็นสาวกของพระองค์ค่ะพี่น้องที่รักคะใกล้สิ้นปีแล้วนะคะเราจะเร่งกันนะคะในการที่จะเป็นไงคะประกาศข่าวดีและข่าวประเสริฐนะคะให้กับคนทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่เราเจอวันนี้นะคะเราจะชื่นชมยินดีเพราะเราหารู้ไหมว่าเขาคือที่ผู้ที่พระเจ้าได้เลือกไว้เหมือนกันนะคะที่จะทำการมโหฬารนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องที่รักค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรทุกกิจการของท่านนะคะและพระเจ้ารักเรามากๆนะคะสวัสดีค่ะ